ข่าวดีสำหรับสายเที่ยวมาอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เงินรัฐคงเหลือกว่า ห้าร้อย ล้านบาทสำหรับต่อยอดโครงการทัวร์ไทยคนละครึ่งค่ะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มใช้เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยนะคะว่ากำลังเตรียมนำโครงการทัวร์ไทยคนละครึ่งเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะเพื่อพิจารณาใช้งบประมาณที่เหลืออยู่จากโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งซึ่งปิดไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาและมีงบประมาณเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวระบุว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากช่วยให้เม็ดเงินลงถึงผู้ประกอบการรายเล็กชุมชนท้องถิ่นและธุรกิจในพื้นที่ท่องเที่ยว ซึ่งมีการใช้งบสนับสนุนไปกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทจากงบอนุมัติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทซึ่งตอนนี้ทำให้เหลืองบในการพัฒนาโครงการต่อไปในเฟสมาอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ ซึ่งโครงการทัวร์ไทยคนละครึ่งนี้จะนำงบดังกล่าวมาใช้ในการสนับสนุนแพ็กเกจท่องเที่ยวทัวร์ในประเทศครอบคลุมผู้ประกอบการทัวร์โรงแรมและบริการท่องเที่ยวชุมชน รวมถึงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงต้นปีโดยเฉพาะช่วง low season ค่ะซึ่งรัฐตั้งเป้าช่วยประคองธุรกิจท่องเที่ยวขนาดกลางและขนาดเล็กให้สามารถเดินต่อรวมถึงกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นด้วยซึ่งหากครม.อนุมัติโครงการนี้คาดว่าจะเปิดใช้ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเตรียมเปิดลงทะเบียนหลังจากมีการประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งรายละเอียดเงื่อนไขต้องรอประกาศจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สำหรับเที่ยวไทยคนละครึ่งเฟสสองนั้นก็ยังไม่ยืนยันว่าจะดำเนินต่อหรือไม่เพราะรัฐบาลอยู่ระหว่างเร่งเดินหน้าแผน Quick Big Win ไม่ว่าจะเป็นลดต้นทุนสายการบินโรงแรมรวมถึงการแจกตั๋วเครื่องบินในประเทศ สองแสน ที่นั่งสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อสร้างแรงกระตุ้นทันทีและเร็วที่สุดค่ะ
สรุปแล้วโครงการทัวร์ไทยคนละครึ่งนั้นกำลังเตรียมนำเข้าเสนอครม.ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะจะเป็นการใช้งบจากรัฐบาลที่เหลือ ห้าร้อย ล้านบาทจากโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งมาต่อยอดเป็นโครงการทัวร์ไทยคนละครึ่งค่ะซึ่งเป็นการเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประกอบการท่องเที่ยวในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มใช้เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะสามารถติดตามได้จากครม.ในครั้งหน้าค่ะ